สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้อยู่ที่ช่อง Chusin Channel นะคะ วันนี้นะคะแป้งก็จะมาทำคลิปเกี่ยวกับการบริจาคเสื้อผ้านั่นเองค่ะทุกคน แต่ว่าที่แป้งจะบริจาคนี่แป้งไปติดตามเพจนี่มาเลยค่ะ ติ้งเพื่อพี่น้องบนดอยสูงเพื่อ ไม่ใช่เพื่อน้องบนดอยสูงนะคะ เพจนี่เลยค่ะเขาก็จะมีบริจาคเสื้อผ้าตุ๊กตาหรือว่ารองเท้าพวกของมือสองแต่สภาพดีนะคะ ทุกคนคือวันเนี้ยแป้งจะมาบริจาคเป็นครั้งที่สามแล้วนะคะ ทุกคนก็คือเสื้อผ้าที่แป้งได้มากก็จะมีเสื้อผ้าแป้งด้วยแล้วก็เสื้อผ้าที่เพื่อนๆพี่ๆหรือว่าคนมีตังค์ที่เขาไม่เอานะคะ ที่เขาจะเอาทิ้งขยะ แต่ว่าแป้งขอมาไว้ค่ะ เพื่อที่จะบริจาคให้น้องๆคนที่เขาแบบว่าไม่มีนะคะ แบบอืมเนาะก็บอกไม่ถึงคือกันนะคะ ทุกคนเราแป้งก็เออพอเขาเอาเสื้อผ้ามาให้แป้งแล้วใช่ไหมคะทุกคนเราแป้งก็จะซักซักซักก่อนนะเราต้องซักก่อนไม่ว่าจะเป็นตุ๊กตาหรือว่าเป็นเสื้อผ้าแล้วก็ซักอะไรให้เรียบร้อยนะคะ ทุกคนก่อนที่จะส่งบริจาคนะคะ ทุกคนต้องเป็นเสื้อผ้ามือสองที่แบบว่าสภาพดีนะคะ แบบไม่ขาดอะไรอย่างงี้นะคะทุกคน
ขั้นตอนขั้นตอนแรกนะคะคือเราจะเขียนที่อยู่ก่อนนะคะ ทั้งผู้รับแล้วก็ผู้ส่งนะคะ ทุกคนแล้วเราก็มาเขียนได้เลยจ้าหรือว่าปริ้นเอาก็ได้นะคะ ทุกคนเอาปากกามาไหมตะกี้มันเขียนบ่ออกนะคะ ทุกคนแป้งก็เขียนที่อยู่เรียบร้อยแล้วนะคะ แป้งก็จะส่งไปสองที่นะคะ ทุกคนที่ละสองกล่องสามกล่องนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราไปดูคัดแยกเสื้อผ้าเพื่อที่จะส่งกันเลยค่ะ
One, two, three, four.
คนแป้งก็ทำการคัดแยกเรียบร้อยแล้วนะคะ ว่าแป้งนะจะส่งที่ไหนบ้างนะคะ ทุกคนเดี๋ยวแป้งจะให้ดูนะคะ ประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกกล่องค่ะ ทุกคนประมาณหกกล่องนะคะ เดี๋ยวแป้งจะให้ดูนะ คือแบบปังมากค่ะทุกคน เป็นตุ๊กตาแล้วก็เป็นเสื้อผ้านะคะ แล้วก็เป็นเสื้อผ้าแล้วก็ตุ๊กตานะคะ อันนี้ก็จะเป็นรองเท้ากระเป๋าแล้วก็เสื้อผ้านะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นผ้าห่มผ้าห่มหมดเลยนะคะลังนี้ลังนี้ก็จะเป็นตุ๊กตานะคะ <laughs> เป็นตุ๊กตาค่ะ ก็ประมาณนี้หกกล่องค่ะทุกคน เตรียม เหลือติดที่อยู่นะคะทุกคน ดูความร้อนนะคะ ร้อนมากวันนี้นะคะทุกคน เตรียมติดที่อยู่ที่อยู่ของแป้ง แป้งส่งไป แป้งส่งสองที่นะคะ ที่ละสามกล่อง ตอนแรกนึกว่าแต่ที่ละสองกล่องนะคะ แต่ว่ามันเยอะเป็นที่ละสามกล่องนะคะทุกคน เอ่อ แม่ฮ่องสอนนะคะ แล้วก็จังหวัดตาก แม่ฮ่องสอน จังหวัดแม่ฮ่องสอน แล้วก็จังหวัดตากนะคะ เป็นส่งไปสองที่ค่ะ เดี๋ยวเรามาติดที่อยู่ต่อเลยค่ะทุกคน ดู ร้อนมาก แต่ฉันสู้ค่ะ วันนี้อากาศร้อนจริงค่ะทุกคน สู้ค่ะ เดี๋ยวเราไปติดกันเลย แป้งก็แพ็คเซ็ตเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน คือแบบ โอ้ยดูเหงื่อฉันสิ นี่เลยค่ะทุกคน แพ็คเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจให้แป้งด้วยนะคะ ในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ จบไปด้วยดีนะคะ สำหรับการทำคลิปแพ็ค ของบริจาคนะคะ ทุกคน บริจาค ได้ที่เพจ เอ่อ เพื่อน้องบนดอยสูงนะคะ ก็ติดตามได้เลยนะคะ เดี๋ยวแป้งขึ้นเพจไว้ให้บนนี้เลยค่ะ เพื่อน้องบนดอยสูงนะคะ ทุกคน เขาก็จะมีกิจกรรม เอ่อ มีแบบว่าให้บริจาคเสื้อผ้าตุ๊กตาหรือว่าอาหารอะไรเงี้ยเยอะแยะต้องเข้าไปดูนะคะ ทุกคน ทุกคนคะ แป้งอยากจะบอกว่าเสื้อผ้ามือสองนี่เราอย่าทิ้งนะคะ ทุกคนเราสามารถส่งไปบริจาคได้นะคะ คือแบบว่าคนที่เขาแบบว่าไม่มีเขาก็ต้องการนะคะ ทุกคนคือก็คือได้บุญไปด้วยนะคะนี่นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้แป้งด้วยนะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามแป้งด้วยนะคะสำหรับวันนี้แป้งไปแล้วบ๊ายบาย